อ้าว คลิปนี้เราก็จะมาชม มานมัสการองค์พระพุทธรูปที่แกะบน บนหน้าผา อยู่ที่วัดภูดานไห บ้าน กุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะเอาเข้ามาเราก็เดิน หลังจากเดิน เดินทาง ตาม อะไรนะตามแต่ว่าทางเดินแบบบันได ทำแบบทางเดินแบบบันไดไปกับธรรมชาติเนี่ย ได้สวยดีทำ เนี่ยเนี่ยมา ชมมานมัสการองค์พระพุทธรูป แกะบน แกะที่หิน แกะบนหิน องค์ใหญ่ โอ้ เป็นถ้ำ องค์ พระพุทธรูปหิน แกะบนหน้าผา แกะที่หน้าผาสวยงามนะสวยงาม องค์ใหญ่ แกะเป็นพระพุทธรูปหิน บนหน้าผา เป็นพระ ปางประจำวันเกิดเจ็ดวันหรือเปล่านะ พระปางประจำวันเกิด แล้วก็มีองค์พระสังฆจาย องค์พระสังฆจาย กับองค์พระพุทธ รูปปางประทานพร องค์ใหญ่จริงๆเนี่ย แล้วก็เขาแต่งเป็นถ้ำ แต่งเป็นถ้ำลงมา สวยงาม กลับพระสังกัจจายด้วยนะมหาลาภ พระสังกัจจายมหาลาภ รูปพระสังกัจจาย สังกัจจาย สังกัจจายนะ องค์พระสังกัจจายนะ เออ นี่ในถ้ำ เรามองลงไปข้างล่างแกะเป็นพระนอนด้วย แกะเป็น องค์พระพุทธรูปอันนี้เป็นปางปรินิพพานนะนี่อันนี้ปางปรินิพพาน ถ้าสีหาไสยญาตินี่จะนอนแบบนี่นี่เรียกว่าปางปรินิพพาน ปางปรินิพพาน สวยงามนะ แกะเป็นพระปาง ปรินิพพานองค์นี้สวยงามมากจริงๆ สวยงามมาก ถ้ำก็เย็นเย็นถ้ำก็เย็นเย็น สวยงามสวยงามองค์ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินลงไป ซื้อเถาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวอาจารย์เดินลงไป ยืนดูองค์พระพุทธรูป องค์พระพุทธรูปปางสีหไสปางปรินิพพาน คล้ายกันบางคนก็เข้าใจว่าปางสีหไสยาสน์ถ้าปางปรินิพพานเนี่ยท่านจะนอนราบนะ แล้วก็ฝาพระหัตถ์ ฝาพระหัตถ์นี่จะเพียงเสมอกันเสมอกันว่าอย่างนั้น แล้วก็ พระเศียร ก็จะราบกับพื้น ถ้าสีหไสยาสน์นี่ ก็ยกเศียรขึ้นแล้วก็ ฝาพระหัตถ์จะไม่เสมอกันจะลำเหลี่ยมกันเรียกว่าอันนั้นเป็นปาง ปาง ไอ้สีหไสยาสน์อันนี้เป็นปางปรินิพพานเนี่ยปางเสด็จ ดับพระขันธปรินิพพานสวยงาม เอาก็ขอจบคลิป นี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ ที่วัดภูหินสอ บ้านกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนสาธุสาธุ